One, two, three, come on!
ครับอันนี้ก็สายไฟครับสายไฟ2 x 1.5 ครับเราจะใช้เส้นในมันครับ ช่อง Attaphon Paikayad ฝากกดติดตามกด Subscribe กดรูปกระดิ่งให้ด้วยครับ อันนี้ก็ปากคีบแบตเตอรี่ครับดำแดง เราจะใช้อันสีดำครับ สั่งมาจากออนไลน์ครับ อันนี้ก็หลอดไฟพร้อมขั้วหลอดครับ ขั้วหลอดนี้เอามาจากไฟท้าย ของรถครับ แกะมาครับใช้ชั่วเก่าครับ อันนี้ก็หลอดไฟครับหลอดไฟ12โวลต์ หลอดไฟ12โวลต์ หลอดไฟรถยนต์ครับ จะใช้เป็นหลอดไฟเลี้ยวครับซึ่งมีไส้เดียวครับ ก็ ซื้อจากร้านอะไหล่ครับ แล้วก็ใช้กับขั้วเก่าครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับหลอดไฟปากคีบ สายไฟครับ สายไฟดำแดง ครับคลิปนี้จะมาดูวิธีการทำ หลอดไฟเช็คฟิวส์ครับอุปกรณ์ก็มีหัวแรงคีม หัวแรงครับคีม แล้วก็มีตะกั่วครับ ตะกั่ว ลวดตะกั่วครับ ก็มีตามท้องตลาดทั่วไปครับ แล้วก็ผ้าเทปครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับที่เห็นอยู่นี่ก็คืออุปกรณ์ครับอุปกรณ์สำหรับ ทำ หลอดไฟเช็คฟิวส์รถยนต์ครับ อุปกรณ์ก็มี หลอดไฟปากคีบสายแข็งสายไฟครับสายดำแดงครับ ครับเริ่มแรกก็ต้อง เสียบหัวแรงก่อนครับเสียบหัวแรง ครับเริ่มแรกก็ต้องเอาสายไฟมาแยกออกจากกันครับ แล้วก็ต่อกันให้ได้ยาว4 เมตรครับ ใช้เส้นเดียวครับแล้วก็มาต่อกับขั้วหลอดครับ เราจะใช้วิธีการ บัดกรีครับบัดกรีเพื่อให้มีความเหนียวแน่นครับ อันแรกก็ต้องปอกสายก่อน แล้วก็ มาม้วน บิดใส่กันบิด แล้วก็บัดกรีครับ ครับ ก็บิดครับ จะบิดซ้ายหรือบิดขวาก็แล้วแต่ท่านครับ อันนี้ใช้บิดขวาครับ แล้วก็ มาทำการ บัดกรีครับ บัดกรีด้วยตะกั่วครับ เพื่อให้มีความ เหนียวแล้วก็เวลา กระตุก ก็จะไม่หลุดครับ เริ่มแรกก็ต้องไล่ตะกั่วนิดนึง แล้วก็ กดปลายหัวแรงไปที่สายไฟครับ จี้ตะกั่วตามครับ จี้ตะกั่วตามแล้วก็ตะกั่วก็จะทำการ เชื่อมสายไฟติดกันครับ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ครับ ก็ใส่ตะกั่ว ให้ดู ให้พอมี ความหนาแน่นครับ ก็ใช้ได้ครับ ประมาณนี้ ครับ เสร็จแล้วก็ต้องพันผ้าเทปครับ ผ้าเทปไม่ต้องพัน ให้มีความ หนานิดนึงครับ ป้องกันไฟ ช็อตระหว่างที่เรา เช็คฟิวส์หรือว่า ทำเกี่ยวกับ กล่องฟิวส์ครับ อันนี้ต้องระมัดระวังครับ เพราะว่าเกิดไฟช็อตได้ครับ ก็ พันเหนียวแน่นดีครับ กระตุกก็ไม่ขาดไม่หลุดครับ เหนียวอยู่ครับ ต่อไปเราก็จะมา ปอกสายแข็งครับ เราจะใช้สายแข็ง เส้นเดียวครับ สำหรับ ไว้จิ้มฟิวส์ครับ เราจะใช้ทางฝั่งสีฟ้าครับ สีดำเราไม่ใช้ครับ เราจะใช้ฝั่งสีเทาครับ สีเทา สายแข็งครับ สายแข็ง จากนั้นเราก็มาเชื่อมครับ เชื่อม ให้ติดกันครับ ผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ไปพันให้เรียบร้อย อันนี้ ก็ พันเรียบร้อยแล้วครับ สายแข็งก็อยู่ที่โครงหลอด สายไฟก็ต่อไปที่ปากคีบครับ อันนี้ก็ไว้สำหรับคีบขั้วแบตเตอรี่ขั้วลบ ไอ้ทางนี้ก็จะเป็น ไปจิ้มที่ฟิวส์ครับ ฟิวส์ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำ ภาคปฏิบัติในการเช็คฟิวส์รถยนต์เนี่ยนะครับ ต้องใช้ตัวนี้ ในการเช็คครับ มันก็เหมือนกับว่าเราใช้มิเตอร์ครับ แต่ตัวนี้จะ บอกได้เลยว่า มีไฟมาแล้วก็มีแอมป์ ในตัวครับ ก็ วิธีนี้นะครับที่ ช่างไทยเราถนัดครับช่างไทย ถ้าเป็นฝรั่งเราจะใช้มิเตอร์ครับ แต่พี่ไทยเราก็ใช้ เครื่องมือราคาถูกเนี่ยแหละครับเช็คได้เหมือนกันครับเหมือนมิเตอร์ครับ มีโวลต์มีแอมป์ครบครับ จะมาแนะนำวงจรในรถยนต์ครับ ไฟฟ้ารถยนต์เนี่ย เขาจะเริ่มต้นจาก แบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่เนี่ย ทั้งหมด 45 แอมป์ 50 แอมป์ 60 แอมป์ 70 แอมป์ 80 แอมป์ ถึง 120 แอมป์ก็สามารถใช้ได้ รถยนต์ก็จะเริ่มจาก 35 แอมป์ 45 แอมป์ วงจรไฟเขาจะใช้วิธีการ เดินขั้วลบเนี่ยขั้วลบเนี่ยลงกาว คำว่ากาวคือโครงรถ โครงของรถ ก็คือ จะเดินขั้วลบแล้วก็มา ยึดติดกับโครงรถ คือเขาเรียกกาวครับระบบกาว โครงรถก็จะเป็นขั้วลบ ทั้งโครงรถนี่จะเป็นขั้วลบ ส่วนขั้วบวกก็ ของแบตเตอรี่ก็จะมาเข้าที่ กล่องฟิวส์ทั้งหมดครับกล่องฟิวส์ ในแต่ละกล่องฟิวส์นี้ก็จะมีฟิวส์แยกระบบกันอยู่ครับ อย่างไฟบวก ก็จะมาเข้ากล่องฟิวส์ไฟบวกเส้นใหญ่ คือไฟบวก กระแสที่ว่าใช้กระแสได้ทนกระแสได้เยอะกว่าก็ต้องใช้สายไฟเส้นใหญ่หน่อย เราก็มาเข้ากล่องฟิวส์กล่องฟิวส์ก็จะแยก ขึ้นแล้วก็ผ่านฟิวส์ แล้วก็ไประบบ แอร์ ระบบไฟในรถ ระบบแต่ไปที่ ระบบกล่อง ECU แล้วก็ ไปที่ระบบต่างๆของรถ เพราะฉะนั้นเวลาเรา เกิดปัญหาฟิวส์ขาด เราก็ต้อง มาไล่เช็คดูว่าฟิวส์ตัวไหนขาด เราจะใช้เครื่องมือที่เราทำขึ้น ก็จะจิ้มไปที่ตรงนี้ เอาปากคีบ ที่ขั้วลบหรือคีบที่กาวก็ได้ครับกาวเนี่ย แล้วก็มาจิ้มที่บวก ไฟต้องติดจิ้มที่ขั้วบวก ฝั่ง ที่ยังไม่ผ่านฟิวส์เนี่ยก็ต้องติด จิ้มติดจิ้มติดจิ้มติดติด แล้วก็หลังจากผ่านฟิวส์มาแล้วก็ต้องติด ถ้าไม่ติดแสดงว่าฟิวส์ขาด ครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ไม่ต้องดูวงจรเลยวงจร อาจจะดูประกอบได้บ้างครับสำหรับช่างไทยบางคนเขาก็ไม่ดูเลย เขาก็ใช้วิธีจิ้ม ก่อนเข้าแล้วก็จิ้มออกจิ้มก่อนเข้าจิ้มออกจิ้มก่อนเข้าจิ้มออก จิ้มเกาะจิ้มก่อนเข้าจิ้มออกไฟต้องติดครับ หลอดไฟ ต้องติด เดี๋ยวจะไป ดูวิธีการเช็คที่รถครับ เดี๋ยวตามไปดูครับ สวัสดีครับ Attaphon Paikayad ครับอันนี้ก็ที่ทำเสร็จแล้วครับ ที่เช็คฟิวส์ครับ ครับเริ่มแรกก็ต้องเสียบสวิตช์กุญแจครับแล้วก็บิดไปที่พร้อมใช้งานครับ แต่ไม่ต้องสตาร์ทนะครับ บิดไปแค่ ใช้งานอันนี้แหละครับที่เราทำ ที่เช็คฟิวส์ครับ ปากคีบก็จะต้องคีบกับขั้วลบหรือกาวครับ ส่วน ที่จิ้มทางด้านหลอดไฟแล้วก็จะใช้ การจิ้มไปที่ จุดต่างๆครับตอนนี้ก็คีบขั้วลบ ไปที่ขั้วลบแล้วครับแล้วก็ลอง test ไฟดูครับกับขั้วบวก ไฟติดครับ ว่าใช้งานได้ test ดูอีกครั้งครับใช้ได้ครับ ถ้าเราจิ้มไปที่ขั้วลบ มันก็ไม่ทำงานเพราะมันขั้วเดียวกัน เราจิ้มที่ขั้วบวกไฟติดครับ ถือว่าไฟครบวงจร จากนั้นเราก็จะไป ที่กล่องฟิวส์ครับ ก่อนที่เราจะไปกล่องฟิวส์เราจะมาคีบที่โครงรถดูก่อนครับ โครงรถเราจิ้มที่ขั้วบวก ดูซิว่า สายกาวจาก ขั้วลบมาถึงโครงรถหรือไม่ ครับอันนี้สายกาวจากขั้วลบ มาถึงโครงรถไฟสว่างครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้ครับ คือขั้วลบลงกาวสนิทดีครับ อันนี้ใช้ได้ครับ ครับจากนั้นเราก็จะย้ายไปคีบที่ขั้วลบเหมือนเดิมครับ แล้วก็เราจะไปเปิดที่กล่องฟิวส์กันครับ ก็กดลงไปครับง้าง กล่องฟิวส์ขึ้นมาครับ แล้วก็ดูสัญลักษณ์ กล่องฟิวส์ประกอบนิดนึงครับ จริงๆไม่ต้องดูก็ได้ครับ เพราะเราต้องเช็คทุกฟิวส์อยู่แล้วครับ ครับเริ่มแรกก็ ไปที่กล่องฟิวส์ครับ ไปหา ฟิวส์แต่ละตัวละตัวครับ เริ่มแรกก็จะ test ไปที่ข้างหนึ่งก่อนครับ ไฟติดครับ ก็ถือว่า เรายังเช็คไม่ถูก ไม่สมบูรณ์ครับต้องไปเช็คอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้เราจะเช็ค ฝั่งขวาเป็นตัวตั้งครับ แล้วก็ข้ามไปเช็ค เช็คฝั่งขวาอีกทีครับ ตัวที่2ไฟมาครับ แล้วก็ข้ามมาเช็คฝั่งซ้ายครับของตัวที่1ครับอันนี้ใช้ได้ครับฟิวส์ไม่ขาดครับฟิวส์ตัวบนนี้จะไม่ขาด พอเราเช็คทั้งสองฝั่งแล้ว ก็คือสะพานไฟ ข้ามไป อีกฝั่งได้ปกติ ถือว่าฟิวส์ตัวแรกนี่ไม่ขาดครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้ครับ ต่อมาก็ มาเช็ค ตัวถัดมาครับ ก็จะมาจิ้ม ที่หัวฟิวส์ครับข้างบนจะมี สำหรับที่เช็คฟิวส์ครับ ผมเช็คตัวแรกใหม่อีกครั้งครับ ใช้ได้ครับ คือไฟมาข้ามไปเช็คอีกฝั่งต้องติดครับถ้าฟิวส์ขาด ไฟจะไม่ติดอันนี้ถือว่าฟิวส์ปกติ คนละฝั่งกันต้องติดทั้งสองฝั่งครับ เราก็ข้ามมาเช็คตัวที่2ครับ ฝั่งขวาติดครับไฟติด ข้ามไปฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายไฟต้องติดครับเพราะว่า ฟิวส์ ไม่ขาดครับ ถ้าฟิวส์ขาดไฟจะไม่ติด ก็เช็คตัวที่3ฝั่งขวา ไฟติดครับ การจิ้มก็จิ้มไปที่ ด้านบนของฟิวส์ครับจะมีโลหะโผล่มาเล็กน้อย จิ้มไปที่ด้านซ้ายครับไฟติดครับ ฟิวส์ไม่ขาดครับมาจิ้มตัวที่4ฝั่งขวา ไฟติดครับ แล้วก็ย้ายไปจิ้มฝั่งซ้ายครับ ไฟติดครับถือว่าฟิวส์ไม่ขาดครับ ถ้าฟิวส์ขาดไฟจะไม่ติดครับ ก็ย้ายมาฟิวส์ตัวถัดมาครับ ตัวที่5ครับ ฝั่งขวาติด มาฝั่งซ้ายของตัวที่5ไปแล้วครับ เอาตัวที่5ใหม่ครับฝั่งฝา เพื่อความชัวร์ครับ เอาฝั่งฝาใหม่ครับติดครับ แล้วผมจะย้ายไป ครับฝั่งขวาไฟติดย้ายไปฝั่งซ้ายครับ ไฟต้องติดครับ ถือว่าฟิวส์ปกติครับฟิวส์ไม่ขาดครับ ย้ายมาฝั่งขวาครับตัวถัดมาครับ ไฟติดครับฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายดูไฟติดครับฟิวส์ไม่ขาดครับ ขอเช็คที่หัวฟิวส์ครับตัวถัดมาครับฝั่งขวา ฝั่งฝาจิ้มไปแล้วครับ จิ้มให้ตรงก็ ไฟติดครับ ย้ายไปฝั่งเดี๋ยวจะย้ายไปฝั่ง ซ้ายครับ จิ้มที่หัวครับ หัวฟิวส์ครับไฟติดครับถือว่าฟิวส์ไม่ขาดครับ มาตัวสุดท้ายครับ ฝั่งขวาไฟติดครับ ย้ายไปฝั่งซ้ายอีกฝั่งหนึ่ง จิ้มที่หัวฟิวส์ครับ ฟิวส์ขนาด15แอมป์ครับ ไฟติดครับ ไฟติดถือว่าฟิวส์ไม่ขาดครับ นี่แหละครับ การเช็คฟิวส์กับ หลอดไฟครับไม่ต้องใช้มิเตอร์เลยครับ ใช้หลอดไฟ อันเดียวนี่แหละครับเช็คได้หมดอันนี้จิ้มที่ขั้วลบก็ไม่ติดครับ ก็ต้องมาจิ้มฝั่งขั้วแบตครับขั้วบวกถือว่าติดครับ คือระบบไฟของรถยนต์นี่เขาจะ เดินไฟทางเดียวครับ ขั้วบวกก็จะ ไปตาม สายการเดินแล้วก็ไปที่ฟิวส์ ส่วนขั้วลบก็จะลงกาวครับ ครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้ด้วยครับ บ๊ายบาย
Come on, come on.